นี่หมายจับเรานะหมายจับศาลอาญานะ ที่สามหกสองนะ นายปานีตรงนายนิมิตคงปานีตปะ
ครับ
อ๋อเรามีบัตรประชาชนไหม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรฮะเนี่ยเดี๋ยว
หมายจับครับผม
อันนี้หมายจับเนาะ
ครับ
เอาผมงงหมดเลยเนี่ย
นายนิมิตคงปานีตครับ
ครับฮะเนี่ยเดี๋ยว
หมายจับครับผม
อันนี้หมายจับเนาะ
ครับ
เอาผมงงหมดเลยเนี่ย
นายนิมิตคงปานีตครับ
ครับ
ใช่ครับ ข้อข้อหานะครับพรากผู้เยาว์ เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากผู้ปกครองนะ เพื่อการอนาจารพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากผู้ปกครองนะเพื่อการอนาจาร
ไอ้ร้อยเวร
กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบ ห้าปีซึ่งไม่ใช่พยานตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับและปรากฏความผิดอื่นนะครับ มีเด็กที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะสิ่งที่ผู้การสามารถใช้เป็นพยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
คดีนะครับโอเคนะครับ
เราเรารับไหมว่าเป็นเราเรารับ
เดี๋ยวงงงงอยู่เลยครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหมว่านายเราคือนายนิมิตนะตามหมายจับนี้
แล้ว ดูบัตรประชาชนหน่อย
อ่ามีพกบัตรประชาชนมาเปล่า
อ่า มีบัตรประชาชนไหมครับ
มีครับมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูที่รถ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ได้เดี๋ยวไปค้นรถอยู่แล้ว
ไหมอยู่
อ่าอ่าฮะ
อยู่นี่ไหมอยู่อยู่ที่ตัวเลยรถอ่าอ่าเดี๋ยวพาไปที่รถ
เดี๋ยวดูอ่ากุญแจรถอ่า
อ่า
โอเคป่ะอยู่ที่รถ
อ่า
เดี๋ยวเปิดรถเลย
ใช่ครับ
อ่าแต่รถอยู่ตรงไหน
มีไหมขอของกุญแจของกุญแจ
อ๋ออาจจะรถมาครับ
ครับ
ขอนี่มาไอ้บัตรประชาชนยืนยันตัวบุคคลหน่อยครับครับ
แสดงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงนะ
อ๋อ
ถูกต้องไหมถูกต้องนะครับ
ครับอ่า อัจฉริยะครับ
นิมิตตรงคนนี้ ตรงนะหมายเลข
ครับ อ่าเมื่อวานเมื่อวานครับ
อ๋อคนเดียวกันโอเคขอบคุณมากครับ แล้วขั้นตอนต่อไป ผู้การจะขอค้นรถ
ครับ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวยืนอยู่ข้างรถนะครับแล้วก็ดูสังเกตก่อน เจ้าที่คนคนฝั่งนู้นแบบ
พี่ยืนดูเลย ยืนดูเลยยืนดูเลยครับยืนดูเลยครับเจ้าของรถดูยืนดูเลยครับ
ที่ที่ไปดูเลย ไปดูเลย ดูใกล้ๆเลยครับ
ยืนใกล้ๆเลย เรื่องเรื่อง
รหัสตัวเลขอะไร
ไม่ไม่ใช่ตัวเลขครับเอาไอ้นี่อ่า
ไอ้สแกนมือเลยใช้ตัวเลขอ่ะ
ใช้อะไร
เอาไอ้นิ้ว
ตัว L
อ่าครับ
อ๋อนี่ตัว L แล้วเครื่องนี้
ครับเหมือนกันครับ
ใช้ตัว L หมด
เอ่อ จะไม่ได้ว่าตัว Z หรือเปล่า
เออโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมมอบให้พนักงานสอบสวนนะ
ครับ
ก็คือสามเครื่อง บัตรประชาชน ชุดจับกุม นะครับเราจับตามหมายจับอยู่แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยไปให้ที่กองบังคับการปราบปรามบังคับ
ครับ
นะครับ ใครกำหนดดูว่าใครจะเอารถขับขึ้นไปผู้กับ
ครับเดี๋ยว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 ไล่ไปมีมีเจ้าหน้าที่
เดี๋ยว ลูกน้องขับ ตาม ไปดูอาวุธไม่มี
Oppo ตัวไหน Oppo ตัวไหน Oppo Oppo ตัว Oppo ตัวนี้ใช่ไหม Oppo เนี่ยมันมี Oppo ตัวหนึ่ง
อ่าลองเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้เปิด
มี Oppo ไหม
อ๋ออันนี้ไม่ล็อกนะครับไม่มีล็อก
มี Oppo ไหม
อันนี้ไม่ล็อกอ่านี่นี่ตัวนี้ละ
Oppo
อันนี้เปิดไง
เปิดให้ดูเลย
ทำไมมีโทรศัพท์หลายเครื่องจังอ่ะ
ก็
เออผมก็บอกก่อน ได้ได้ เอาเอาบก เอาบกไปทุกที่นู่นเลย ระหว่างทางก็ดูเครื่อง แล้วก็จะได้จุดที่เราดี ค่อยๆไป ก็ได้รับการร้องเรียนนะครับผ่านทางท่านผู้กำกับสี่ปคมนะครับว่าเด็กซึ่งช่วงนั้นเองอายุตั้งแต่สิบสี่ปีนะครับถูกพรากผู้เยาว์แล้วก็มีการกระทำชำเรานะครับโดยเด็กไม่ได้มีการยินยอมนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็เลย เริ่มให้ทำการสืบสวนนะครับก็พบว่า บุคคลที่กระทำก็เลยสืบสาวแล้วก็ขยายผลมาตลอดนะครับก็ทราบว่าเป็นเรื่องจริงนะครับว่าแล้วก็จนกระทั่งระยะเวลาเนี่ยผ่านมาเกือบแปดปีนะครับ ก็มีความผิดต่างกรรมต่างวาระ นะครับก็อยู่ระหว่างการสืบสวนทางผู้กำกับสี่ปคมนะครับก็ดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดมีการสอบผู้เสียหายนะครับแล้วก็ขอความเห็นชอบออกหมายจับในข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็กระทำชำเรานะครับวันนี้เราก็มาทำการจับกุมนะครับล่อซื้อ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีการถ่ายคลิป แล้วก็เพื่อแบล็กเมล์เด็กไว้ด้วยนะครับเด็กก็เกิดความหวาดระแวง หวาดกลัวจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่ได้นะครับเขาจึงมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับมอบคดีต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีนะครับทางผู้กำกับสี่ก็ได้ดำเนินการ รวบรวมหลักฐานออกหมายจับ ที่เรียบร้อยวันนี้เราก็มาเดิมเราจะมาทำการล่อซื้อนะครับแต่เราเห็นแล้วว่า เกรงว่าเด็กจะเกิดพยันตรายเพราะว่าหนึ่ง ครูพละก็มีร่างกายที่ตัวใหญ่พวกเราเห็นอยู่แล้วนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแน่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็กลัวว่าเด็กจะเกิดอันตรายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้ทำการล่อซื้อ เดิมจะทำการล่อซื้อเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะจบเรื่องนี้ ต้องเอาเงินมาสองแสนแต่ต่อรองเหลือห้าหมื่นนะครับก็ได้มีการลงประจำวันไว้ที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ไว้แล้วนะครับแต่เนื่องด้วยกลัวว่าเด็กเกิดอันตรายถ้าขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเฉี่ยวชนหรือเกิดอุบัติเหตุไม่คุ้มนะครับก็เลย
อืม อืม อืม
ผมในฐานะผู้บังคับการก็เลยตัดสินใจเข้าทำการจับกุมตัวโดยมีหมายจับครับ
อืม ๆ
เพื่อการให้การค่อนข้างดูแล้วน่าจะรับสารภาพนะครับ
อืม
ว่ายอมรับว่าในมือถือที่เขาเก็บไว้ตั้งหากนะครับ
ค่ะ
ที่เด็กเคยให้การไว้ว่าสีชมพู หลังสีชมพูหน้าขาวเนี่ยมีคลิปของเด็กที่ถ่ายไว้เพื่อแบล็คเมล์
อืม
นะครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดดูเดี๋ยวขอกลับไปที่กองบังคับการแล้วก็เพื่อไปเปิดดูอีกทีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ